คุณทักษิณเนี่ยได้รับการบังคับโทษ
ค่ะ
คือจำคุกจริงหรือไม่ นี่นะครับสำคัญมากถ้าเกิดศาลชี้ว่าคุณยังไม่ได้รับโทษเนี่ย
เออ อืม
มันก็มีคำตอบเดียวก็ต้องกลับไปรับโทษอะ
ใช่
แบบเนี้ยแต่จะรับโทษแบบไหนอะจะรับโทษแบบเรือนจำ
อืม
จะรับโทษแบบคนที่เข้าเงื่อนไขผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว อยู่บ้าน
อืม
ติด อี เอ็ม ได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ลุ้นเหมือนกันนะ
กลับหรือไม่กลับ แต่บางคนบอกไม่กลับก็มี
คุณทักษิณบอกกลับ
บางคนบอกกลับ เออ นะคะอ่ะเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันคุณผู้ชม แต่ทีนี้ดิฉันขอพาไปไล่เลียงไทม์ไลน์สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะวันเมื่อคืนนี้ตอนตีสองเจ้าตัวก็พอหลังจากเครื่อง take off ลงปั๊บที่ดูไบก็มีการโพสต์ผ่านทาง X ไล่เรียงแบบนี้ค่ะ ตอนช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีด่านตม.ของท่าอากาศยานดอนเมืองได้รับแจ้งจากบริษัท เอ็ม เจ็ด ว่าจะมีผู้โดยสารนะคะเดินทางออกนอกราชอาณาจักรด้วยเครื่องบินส่วนตัว เพื่อเดินทางไปประเทศสิงคโปร์และมาปรากฏชื่อเป็นคุณทักษิณชินวัตรนะคะซึ่งเป็นผู้โดยสารในเที่ยวบิน ที เจ็ด จี ที เอส นะคะซึ่งเป็นเที่ยวบินส่วนตัวจะเดินทางไปยังสิงคโปร์เจ้าหน้าที่ตม.เขาก็ทำการตรวจสอบข้อมูลในระบบค่ะพบว่า ไม่มีคำสั่งศาลที่ห้ามออกนอกประเทศ รวมไปถึงไม่มีหมายจับในคดีอาญาที่ต้องการตัวเพื่อนำไปดำเนินคดีนะคะคุณผู้ชม ทีนี้เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็เลยอนุญาตให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรตามพรบเข้าตรวจคนเข้าเมืองค่ะ ทีนี้ เครื่องบินก็ออกเดินทางจากสนามบินช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีซึ่งในช่วงแรกมีการยืนยันว่าคุณทักษิณบินไปทำธุระที่สิงคโปร์กับครอบครัว
ครับแต่ตอนแรกที่ยังไม่มีการยืนยันออกมาจากทางตม.เนี่ยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้โห หนีไม่หนีนี่มากันเต็มไปหมดเลย
จริง
ถูกไหมฮะเพราะไม่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าคุณทักษิณจะเดินทางไปต่างประเทศ
ไม่มี
สองคือเฮ้ย คุณเคยโดนคำสั่งห้ามเดินทางนี่แล้วออกไปได้ยังไง
อืม เออ
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากคดีหนึ่งหนึ่งสองได้ข้อยุตินะฮะว่าไม่รับฟ้องว่ายกฟ้อง
ค่ะ ยกฟ้อง
สิทธิ์เรื่องของการเดินทางเนี่ยมันกลับมานะฮะอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็จะมีสิทธิ์ที่จะ
ใช่ ค่ะ
ไปไหนก็ได้
อืมแต่ทีนี้ในช่วงเวลาที่มีการตรวจสอบคุณผู้ชมรู้ไหมว่าการเดินทางออกนอกประเทศของคุณทักษิณนะคะ
อืม
คุณแพทองธารค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีใช้คำนี้ได้แล้วนะก็มีการโพสต์ภาพองค์ดาไลลามะองค์ที่
ครับ
สิบสี่ผู้นำด้านจิตวิญญาณของทิเบตค่ะ
อืม
พร้อมกับข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะคุณผู้ชม
ครับก็คือ don't treat people as bad as they are treat them as good as you are
นี่
หมายความว่ายังไงฮะ
อย่าร้ายกับเขาเท่าที่เขาทำแต่จงดีกับเขาเท่ากับความดีที่เรามี
เพราะในช่วงเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งโพสต์เนี่ย คนวิพากษ์วิจารณ์กันหมดเลย
ใช่
นะฮะเพราะไม่มีใครรู้ไงว่าคุณทักษิณจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรอยู่ดีๆมีข่าวว่าขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวจะเดินทางไปตอนแรกข่าวบอกจะไปประจวบแล้วก็จะไปสิงคโปร์คือข่าวมันมาแบบแบบไม่ชัวร์แบบเนี้ยทุกคนก็สงสัย
ค่ะ สงสัยเลยค่ะจนกระทั่งมา
อืม
สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีพบว่ารถหรูของคุณทักษิณขับออก จากสนามบินดอนเมืองโดยไม่สามารถระบุได้ว่ามีใครอยู่บนรถบ้าง
อืม
และทำให้เมื่อคืนนี้หลายคนก็เข้าไปติดตามนะคะในเส้นทางการบินของคุณทักษิณค่ะ
ครับ
ผ่านทาง เว็บไซต์นะคะ
ไฟเรดาร์
Flight Radar ยี่สิบสี่ ซึ่งก็พบว่ามีเครื่องบินส่วนบุคคลด้วยคุณผู้ชม
ครับ
นี่เอ่อเป็นเครื่องบินนะคะ
อืม
Bombardier Global เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ บินออกจากสนามบินดอนเมืองโดยไม่ได้ใช้เส้นทางขาออกตามปกติ
อืม
โดยนักบินก็ได้รับอนุญาตให้ใช้เส้นทางบินลัดตรงไปยังอ่าวไทยเนื่องจากสภาพอากาศคือมันฝนตกหนักเครื่องบินก็มุ่งลงไปทางใต้ค่ะมีทิศทางไปที่สิงคโปร์แต่ในช่วงแรกเว็บไซต์ไม่มีการระบุว่าเครื่องบินส่วนตัวคุณทักษิณจะบินไปที่ไหนนะคะ
ครับ อืม ใช่ฮะ
ไม่บอกเลย
คือถ้าเป็นสายการบินพาณิชย์อ่ะมันจะชัดเจนเวลาใครติดตาม Flightradar เนี่ยมันจะบอกไงขึ้นที่ไหนกี่โมงลงที่ไหนใช้เวลาการบินเท่าไหร่นะฮะแต่นี่คือเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ค่ะ นี่แล้วไม่มีไม่พบจนกระทั่ง
เออ แต่แต่เส้นทางตอนแรกก็เหมือนจะไปสิงคโปร์นะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะผ่านเข้าเนี่ยเข้ามาเลเซียไปแล้วแบบเนี้ย
อืม
นะครับ
แต่
เออแต่ปรากฏ
หักหัว
ถึงสระบุรีเลี้ยวขวา
อะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ถึงมาเลเซียเลี้ยวขวาเออเออเออ
ถูก นี่เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพนี้จะชัดมากหักเฉยเลย คือตอนช่วงสองทุ่มห้าสิบค่ะ คนที่เขาติดตามเส้นทางการบิน ต้องแปลกใจเพราะว่าอะไรไปพบเครื่องบินของคุณทักษิณเบี่ยงออกไปทางมหาสมุทรอินเดียแทนที่จะบินมุ่งหน้าไปที่สิงคโปร์ตามที่แจ้งไว้ถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้พอสามทุ่มครึ่งเครื่องบินเข้าน่านฟ้าประเทศมาเลเซียเมืองโกตาบารูก่อนที่จะเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันตก พร้อมทั้งมีการเพิ่มความสูงเป็น สี่หมื่น ฟุตค่ะ
อืม
มุ่งหน้าออกไปทางน่านฟ้าสากลออกทะเลอันดามันไปทางมหาสมุทรอินเดียซึ่งจุดนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะ สรุปแล้วคุณทักษิณไม่ได้ต้องการจะไปสิงคโปร์อยู่แล้วหรือเปล่าเพราะตามกฎการบินนะคะทีนี้ตามหลักที่เขาเรียกว่า
อืม ครับ
อาร์ วี เอช เอ็ม
อืม
ถ้าหากบินไปทางตะวันออกจะใช้ความสูงเลขคี่
อืม
แต่ถ้าบินไปทางตะวันตกใช้ความสูงเลขคู่
มันเป็นเรื่องของการจัดการจราจรบนอากาศครับจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะฮะอืม
ค่ะ ซึ่งเส้นทางการบินกรุงเทพสิงคโปร์ปกติต้องใช้ความสูงเลขคี่แต่เครื่องบินของคุณทักษิณลำนี้กลับบินที่ความสูงเลขคู่
ฮะ อืม
มันก็ดูแปลกๆพอสี่ทุ่มค่ะพบว่าเครื่องบินบินวนเป็นวงกลมเลยทีนี้ <laughs> วิ่งหมุนหมุนหมุนวงกลมเป็นอยู่ที่เหนือมหาสมุทรอินเดีย
ครับ
ประมาณสองรอบ ข้อมูลจากแหล่งข่าวคาดว่าที่ต้องบินวนรอเนื่องมาจากว่ารอขออนุญาตบินผ่านน่านฟ้าก่อนที่จะมุ่งหน้าไปสู่มหาสมุทรอินเดีย
มันมีหลายเหตุผลนะไอ้บินวนเนี่ยบางเครื่องจะถึงจุดและน้ำมันยังเยอะ
อืม อ่า
ต้องบินทิ้งน้ำมัน
เอาบินทิ้งน้ำมันก่อนลงอ่า
อ่ะก็มีแต่แต่อันนี้คงไม่ใช่อันนี้คงเป็นเรื่องของการ
รอขออนุญาต
ถูกต้อง
นี่นะคะเข้าน่านฟ้าอินเดียปากีสถานโอมานและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบ
อืม
ก็คาดว่าบินวนเพื่อรอขออนุญาตนั่นเองคุณผู้ชมให้บินผ่านน่านฟ้าอินเดียนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานค่ะสี่ทุ่มสิบเจ็ดพบว่าคุณพินทองทาชินวัตรลูกสาวคนโตหรือคุณเอมมีการ repost story ไอ จี โต้ข่าวไปสิงคโปร์พร้อมกับคุณทักษิณเธอบอกแบบนี้เธอไม่ได้ไปพร้อมกับพ่อนะ
อืม อืม ครับ
เธอกล่อมลูกนอนอยู่ที่ไทย
ครับ
เออ
เพราะตอนแรกข่าวมาบอกโอ้คุณพินทองทาคุณเอมอะไปด้วยเออมีหลานมีอะไรแบบนี้โอ้ไปทั้งครอบครัว
อืม ค่ะ
อะไรแบบนี้
ไม่มี
ไม่มี
ถัดมาห้าทุ่มสิบค่ะ คุณแพทองธารชินวัตรนะคะคุณอุ๊งอิ๊งอดีตนายกรัฐมนตรีก็โพสต์ story อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพภาพนี้ค่ะภาพสนามหญ้า
อืม
มีบึงน้ำและก็ปักหมุด
ครับ
location Bangkok Thailand
เป็นการยืนยันว่าอยู่กรุงเทพ
ไอ้
อืม
นี่แล้วก็พร้อมใส่เพลงนะคะ A Thousand Years นะคะของคริสติน่า
ครับอืม
แล้วก็ประกอบโพสต์คาดว่าเป็นการบอกว่าเจ้าตัวอยู่กรุงเทพค่ะ
ครับ
ไม่ได้ไปกับพ่อ
อืม
ทีนี้เที่ยงคืน สิบสอง นาทีพบว่าทาง Flightradar ยี่สิบสี่เนี่ยค่ะเว็บไซต์นี้ จุดหมายของเที่ยวบินคุณทักษิณปลายทางอยู่ดูไบ
อืม
หลังจากนั้นกำหนดถึงช่วงเวลา ห้าทุ่มยี่สิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นของดูไบซึ่งจากการติดตามเว็บไซต์นี้ก็พบว่าคุณทักษิณถึงดูไบช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งนะคะตามเวลาประเทศไทยเราจนกระทั่งตีสองกว่าๆค่ะตีสองสิบเจ็ดนาทีคุณทักษิณ
ครับ
คงเห็นข่าวนะบ้านเราที่ติดตามว่าคุณทักษิณจะไปไหนกันแน่เนี่ยแกก็เลยโพสต์ให้หลายคนคลายสงสัย
อืม ครับ
นะคะ
อืม
โพสต์ผ่าน X บอกว่าผมตั้งใจที่จะเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อไปตรวจสุขภาพ
ครับ
กับหมอที่เคยดูแลระหว่างอยู่ต่างประเทศตม.ที่ไทยดันถ่วงเวลาผมเอาไว้เกือบสองชั่วโมงทั้งที่ผมได้ชนะคดีที่ถูกห้ามออกเดินทางไปต่างประเทศมาแล้วก็มีสิทธิ์เดินทางเช่นเดียวกันกับคนไทยทั่วไป
อืม
ระหว่างเส้นทางบินนักบินแจ้งว่าการที่โดนตม.ถ่วงเวลาผมไว้นานเลยทำให้เครื่องจะไปลงสนามบินนะคะเซเลต้าซึ่งใช้สำหรับเครื่อง private jet เนี่ยลงที่สิงคโปร์ไม่ทันเพราะสนามบิน เปิดให้บริการถึงแค่สี่ทุ่มเท่านั้น
อืม
ซึ่งเวลาสิงคโปร์มันเร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมงทีนี้เมื่อไม่สามารถไปลงที่สิงคโปร์ได้ผมจึงตัดสินใจให้นักบินเปลี่ยนแผนไปลงดูไบ
อืม
เพราะที่ดูไบผมมีหมอกระดูกและก็มีหมอปอดที่ผมใช้ประจำมานาน
ครับ
และก็ยังมีโอกาสได้เยี่ยมเพื่อนที่ดูไบซึ่งไม่ได้เจอกันสองปีกว่าแล้วระหว่างรอขออนุญาตจากสนามบินดูไบนักบินต้องบินวนรออยู่สักพักใหญ่ จนกระทั่งได้รับอนุญาตจึงได้หันหัวบินต่อไปยังดูไบผมตั้งใจจะกลับไปไทยไม่เกินวันที่
ครับ
แปด กันยายนเพื่อเดินทางไปศาลด้วยตัวเองคือในวันที่ เก้า กันยายนนี้
ครับ
รวมใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีไปถึงที่ดูไบนานกว่าไฟล์ปกติกรุงเทพดูไบที่จะบินประมาณ หก ชั่วโมง
อืม
นี่ค่ะโพสต์แบบนี้กลางดึกออกมา
คืออย่างน้อยๆเนี่ยจริงไม่จริงยังไงก็เป็นคำพูดของคุณทักษิณน่ะ
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ ได้อธิบายว่าทำไมไม่ไปสิงคโปร์ตามที่มีการขออนุญาตไว้ก่อนหน้านี้หรือว่าแจ้งเรื่องเส้นทางการบินไว้ก่อนหน้านี้ทำไมอยู่ดีไปที่ดูไบอ่านี่ก็เป็นการชี้แจงออกมา
อืม ใช่ค่ะทีนี้หลายคนก็ยังตั้งข้อสงสัยเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเอ๊ะไอการเปลี่ยนเส้นทางการบินแบบนี้เครื่องบินมันไม่ต้องคือไม่ต้องจอดเติมน้ำมันเพิ่มเติมเหรอ
อืม
หรือยังไงเพราะเส้นทางจากไทยไปสิงคโปร์กับการบินจากไทยอ้อมไปมาเลแล้วก็เลี้ยวย้อนไปดูไบเนี่ยเส้นทางมันต่างกันมากนะพี่โจ
อืม แล้วเครื่องบินเจ็ตอ่ะบางคนมันมันเล็กกว่าเครื่องบินพาณิชย์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำมันมันจะยังไงอ่ะ
เออนั่นน่ะสิเออยังไงดีแต่ทีนี้พอเราไปส่องส่องส่องไอ้เครื่องบินเจ็ตที่คุณทักษิณนั่งไปอ่ะความหรูหราหมาเห่าด้านในมันเป็นยังไงบ้างพี่โจ
ครับ โอ้โหหรูมาก
นี่ค่ะเห็นบอกว่าเป็นเครื่องบินสัญชาติแคนาดานะคะนี่ Bombardier Global เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งมีพิสัยบินไกลและบินได้ไกลสุดเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย กิโลเมตร หมายถึงว่าเมื่อบินขึ้นจากกรุงเทพก็สามารถบินไปถึงทุกเมืองในเอเชียตะวันออกกลางและยุโรปได้ค่ะ
อืม
และด้านในเนี่ยตกแต่งหรูหราจริงๆรองรับผู้โดยสาร สิบเก้า คนได้ถึง
ครับ
สิบเก้า คนนะคะ
ครับทีนี้คนที่ตอนแรกที่มีข่าวเนี่ยนะฮะบอกเดินทางไปเป็นคุณเอมเป็นครอบครัวบ้างสุดท้ายก็มีรายชื่อออกมานะครับก็เป็นคนที่คอยดูแลใกล้ชิดนะครับทั้งดูแลเรื่องของการอารักขาทั้งดูแลส่วนตัวห้าคนก็มีคุณสิมลาจรัสแพ้ว
ค่ะ
นี่นะครับก็ทำงานอยู่ที่ เอส ซี Asset Corporation เนี่ยแหละครับ แล้วก็มีมืออารักขาอย่างเช่นร้อยโทธวัชชัยกลีบเมฆนี่อันนี้ก็เคยเป็นอดีตทหารหน่วยซิลนะ
ค่ะ
คุณหน้าคุณตากันดีนะครับนี่คนที่คอยดูแลคุณทักษิณไม่ว่าจะเป็นช่วงที่อยู่ต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้มีคุณประเทืองมรชัยภูมินะครับแล้วก็มี คุณทักษิณเองมีคุณแก้วใจสิงห์ทองนี่ก็เป็นรายชื่อผู้โดยสารบนเจ็ตลำนี้ทีเนี้ยสิ่งที่คุณทักษิณเขียนออกมานะฮะพยายามจะยืนยันว่าจะกลับเมืองไทยเนี่ยก่อนวันที่แปดกันยายนเพื่อจะมารับฟังการพิจารณาจากศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยวันที่เก้า
ค่ะ
ปรากฏแน่นอนคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคุณทักษิณเนี่ย ที่คุณทักษิณเรียกประจำว่าขาประจำเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เขาก็บอกอ่ะหมอวรงค์ก่อนแล้วกันแล้วกัน
ค่ะ
แฮชแท็กการหนีครั้งสุดท้ายของทักษิณ คุณหมอวรงค์โพสต์ข้อความนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวพาไปดู หมอวรงค์สักหน่อยแล้วกันนะครับ คุณหมอวรงค์โพสต์ข้อความนี้บอกว่าคุณทักษิณเป็นคนที่ไม่ได้สนใจว่าจะผิดหรือถูก
ค่ะ
ขอให้ชนะไม่ว่าจะผิดชอบชั่วดีอะไรแบบนี้ไม่มีสำนึกความถูกต้องอยู่เหนือกฎหมายนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆดูแค่เกมจัดตั้งรัฐบาลเมื่อจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เลยพยายามจะให้ยุบสภาทั้งๆที่ เลขากฤษฎีกาบอกว่าทำไม่ได้ เมื่อพรดยุบสภาถูกตีกลับก็ไปจัดโปรโมชั่นให้คุณชัยเกษมบอกว่าเลือกเสร็จปุ๊บ เลือกชัยเกษมยุบสภาทันทีนะฮะหมอวรงค์บอกอันนี้มันยิ่งกว่าเด็กได้ของอยากได้ของเล่น
อืม
สุดท้ายเมื่อไม่สามารถกุมอำนาจรัฐได้ก็เลยอ้างการไปตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์แต่ก็บินไปที่ดูไบ คุณหมอวรงค์บอกว่าตลกสิ้นดีนะคุณทักษิณยังกล้าโพสต์ลงโซเชียลเรื่องของไทยตมไทยถ่วงเวลาเลยไปลงสิงคโปร์ไม่ได้ นะครับเลยปรับทิศทางไปดูไบ
อืม
เลยไม่เชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมานะฮะน่าจะเป็นการหนีครั้งสุดท้าย
ค่ะ
และจะไม่มีโอกาสได้หนีอีกเพราะการที่บอกว่าจะมาขึ้นศาลด้วยตัวเองเนี่ยไม่คิดว่าจะกลับมาได้ตามนั้นจริงๆนะครับนี่ก็เป็นคุณหมอวรงค์นะฮะอีกคนหนึ่งนะกันคุณสมชายแสวงการ
อืม
คุณสมชายแสวงการอดีตสวเนี่ยโพสต์เป็นข้อๆเลย
อืม
เขาเรียกหักล้าง
หักล้างเลยใช่ไหม
อย่างข้อหนึ่งเรื่องไปสิงคโปร์ทำไมต้องไปสิงคโปร์ฮะ
เออต้องไปตรวจโรคที่สิงคโปร์เนี่ย
ทั้งๆที่เมืองไทยมีหมอเก่งมากมาย
ใช่แพทย์เก่งเยอะแยะนะคะคุณสมชายบอกมากมายเลยที่มีแพทย์เก่งๆทั้งที่คุณทักษิณก็เคยให้อดีตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเคยผ่าตัดแก้นิ้วล็อกแล้วก็ผ่าตัดไหล่ให้จนหายดีส่วนอาการป่วยอื่นแพทย์ในให้การในชั้นศาลว่าเอยบางโรคมันหายดีแล้วบางโรคก็แค่กินยารักษาตามอาการบางโรคคนไข้ปฏิเสธการรักษา
อืม
ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดนายทักษิณไม่ให้แพทย์โรงพยาบาลพระรามเก้าพระรามเก้าค่ะที่ครอบครัวเป็นหุ้นส่วนเจ้าของหรือให้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่เคยตรวจรักษาทั้งที่ทำได้ง่ายกว่ามากนะคะนี่คือข้อแรกเป็นการตั้งข้อสงสัยข้อที่สองค่ะคุณสมชายมองว่าไอ้ข้ออ้างที่บอกว่าสนามบินสิงคโปร์ปิดเวลาสี่ทุ่มลงจอดไม่ได้มันฟังไม่ขึ้นเพราะสนามบินสิงคโปร์เขาเปิดให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่นะสิ ไปตรวจสอบได้แต่จริงๆต้องอย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าไฟส่วนตัว
เออ ค่ะ
นะฮะ บอกเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณทักษิณบอกสี่ทุ่มปิด
เออยี่สิบสี่ชั่วโมง ใช่
อ่ะการเปลี่ยนเส้นทางไปดูไบก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยต้องบินไกลเพิ่มขึ้นอีก สามถึงสี่ เท่าต้องอ้อมมาเลทรงมาเลเซียบอกเป็นตรรกะที่ฟังไม่ขึ้นจริง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ผู้ร่วมเดินทางไปด้วยมีบอดี้การ์ดเลขาแม่บ้านนะฮะมันเอาไปทีแบบนี้มันน่าจะมีเหตุผลอื่นมากกว่าไปเจอหมออ่ะ
อืม
เนี่ยฮะคุณสมชายบอกแล้ววันที่เก้านี้ที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาเนี่ยนะครับคุณสมชายก็ไล่มาเลยว่าที่ผ่านมาคุณทักษิณเนี่ยแม้จะได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือแค่หนึ่งปีแต่ก็ไม่ได้รับการเข้าเรือนจำแม้แต่วันเดียวเพราะถ้าศาลบังคับโทษใหม่
ค่ะ อืม
ต้องกลับไปเรือนจำอีก คำถามที่คุณสมชายตั้งไว้คือแล้วจะกล้ากลับมาเมืองไทยไหม
เออ
อืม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 
นี่แหละคำถามนะคะคุณผู้ชม
นะครับ ฮะ
อ่ะแต่ทีเนี้ยพอเราฟังเรื่องของคำวิจารณ์ว่ามันดูเอ๊ะจะกลับไม่กลับยังไงตอนนี้วิจารณ์กันไปได้แต่แต่แต่ทางด้านของเลขาพรรคเพื่อไทยท่านนี้ค่ะคุณสรวงศ์เทียนทองนะคะก็ตั้งคำถามถึงการออกนอกประเทศคือพูดออกมาพูดถึงการตั้งคำถามต่างๆของคุณ ของสังคมตอนนี้
ครับ
ว่าเอ๊ะคุณทักษิณทำไมไปช่วงนี้ คุณสรวงศ์บอกว่าเอาจริงๆนะคุณทักษิณน่ะ ตอนนี้ถือว่าก็เป็นเสาหลักใช้คำนี้ได้ไหมคะเป็นหลักๆของเพื่อไทยถามว่ากระทบกับขวัญกำลังใจของเพื่อไทยไหมคุณสรวงศ์หัวเราะค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะพูดว่าคุณทักษิณเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยแล้วเขาบอกแบบนี้ยืนยันแบบนี้การเดินทางก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและก็เป็นการเดินทางที่ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรด้วย
อืม ครับ
นักข่าวเลยถามคุณสรวงศ์ต่อ ในฐานะที่เป็นแกนนำพรรคอะยังเชื่อมั่นไหมว่าคุณทักษิณจะกลับมาไทย
อืม ครับ
จะเดินทางกลับมาใช่ไหมคุณสรวงศ์บอกว่าก็ไม่รู้จริงๆแต่เป็นสิทธิ์ที่คุณทักษิณจะไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ผิดกฎหมายนักข่าวถามย้ำอีกเลยค่ะเชื่อมั่นหรือไม่ว่าคุณทักษิณจะกลับมาคุณสรวงศ์บอกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่กลับ
อืม อืม
ชัดเจนนะคะ
ครับ
ชัดเจนนะนี่คือเลขาพรรคนะคะ
อืม
อีกท่านหนึ่งไหมคะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะปฏิเสธให้ความเห็นนะคะกรณีที่คุณทักษิณเดินทางออกนอกประเทศบอกสั้นๆว่าไม่ทราบและก็เดินเข้าห้องประชุมทันทีในวันนี้
ครับเรื่องคุณทักษิณนี่นะโอ้โห เป็นการดูแอปหรือว่าดูเว็บไซต์ Flightradar มากที่สุดในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
จริงมีแต่คน
มากที่สุดเลยในโลกเลยนะ
จะไปไหน
มีคนติดตามมากและคนไทยบางทีก็ตลกตลกนะคนไทยแบบว่า หาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมหาเอาไว้ก่อนพาไปดูหน่อยไหมปฏิกิริยาสังคมเจี๊ยบ
ค่ะ
เมื่อคืนมาเต็มเลยนะ
เต็มเลย
เออ
แห่แชร์โพสต์เส้นทางการบินเครื่องบินเจ็ตของคุณทักษิณนะคะที่กำลังบินวนเหนือมหาสมุทรอินเดีย
ฮะ อืม
ที่เปลี่ยนเป็นแปลอักษรกลางมหาสมุทรอินเดีย
เออเออ
อย่าหาว่าอย่างงู้นเงี้ยคุณผู้ชมกระแสโซเชียลมันเป็นอย่างนี้จริงๆเปิดใจกว้างๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ เออ นี่บางคนแปลแบบนี้
นี่นี่ อ๋อบินวนนะ
<laughs> บินวนเป็นตัวอักษรไทยสามสามตัว
เป็นงานอาร์ต
เออ เออแต่เบอร์ไว้ก่อนนะคุณผู้ชมคงเดาออกแหละ
อ๋อ อ่านว่าคอย
อ๋อเหรอเหรอ
เออเออเออ
อ๋ออ๋อ
คำที่สองคำที่สอง
นี่นี่
อ่ะแปลอักษรแปลว่ายุบสภาเอออ่ะท่านเปา
ท่านเปาเหรอ เอามาแชร์เอามาแชร์
เอามาถัดมาถัดมาเลยถัดมาเลยนี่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 แปล
เออเออ นี่อันนี้ผมขำ
เออโหวตชัยเกษมเธอ
โหวตชัยเกษมเตอะ ต้องพูดเหนือเหนือหน่อยเจี๊ยบ
เอออะ และก็คำสุดท้ายที่ทีมงานเราไปเจอมาคือนี่
เออ
หนี
เออแม่เจ็บเจ็บคันคัน
เอ อเนี่ยค่ะก็เป็น นานาทัศนะนะคะของบรรดาชาวโซเชียลที่อ่านแล้วก็
ครับ
ถ้าคนที่รักทักษิณเอาตรงก็คือเจ็บๆคันๆไหมหรือยังไงไม่รู้คุณผู้ชมแต่คุณทักษิณยืนยันใน
อืม
X ส่วนตัวแล้วนะคะว่ายังไงจะเดินทางกลับไทยก่อนคำตัดสินหนึ่งวันก็คือวันที่แปดถูกไหมคะ
อืมอืมอืมคือเรื่องคุณทักษิณเนี่ยนะครับมันจริงๆแกก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทนะถึงแม้จะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรมีตำแหน่งเดียวที่แกเลือกให้ตัวเองอ่ะสทรเนี่ยแหละ
เออ ใช่ เสือกทุกเรื่อง
เออแต่สมัยที่ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีทุกคนก็คิดว่าตัวพ่อเนี่ยแหละเป็นนายกตัวจริง
อืม
ทุกอย่างบางทีพูดเรื่องนโยบายก่อนรัฐบาลอีกนะก่อนรัฐบาลพูดอีกอะไรแบบนี้นะฮะและครั้งนี้เนี่ยต้องมาเชิญวิบากกรรม
อืม
โดยเฉพาะโอเคละหลุดคดีหนึ่งหนึ่งสองปุ๊บคดีชั้นสิบสี่เนี่ยคือหนึ่งหนึ่งสองเขาคาดการณ์ไว้แล้วว่ายังไงก็หลุด
อืม
เพราะว่ามันมันมันไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็มาเรื่องของคดีชั้นสิบสี่อันนี้แหละครับสำคัญ
ใช่
คดีชั้นสิบสี่ถึงแม้ว่าบางคนจะวิเคราะห์ว่าคนที่ซวยจริงๆเนี่ยก็คือบรรดาข้าราชการ
อืม
ราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจก็ตามถ้ามันสาวไปไม่ถึงตัวคุณทักษิณว่าใช้จ้างวานหรือบีบให้ช่วย
อืม
แบบนี้
ค่ะ
นะครับคุณทักษิณเองก็จะอาจจะรอดตรงนี้ก็ได้
อืมอืม
แต่บางคนก็บอกแต่คุณกรณีที่ยังไม่มีการบังคับโทษเนี่ย อาจจะต้องกลับเข้าไปรับโทษอย่างน้อยๆหนึ่งปีก็คือโทษที่มีการพระราชทานอภัยโทษให้เหลือแค่หนึ่งปี
อืม
เราไปคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะได้วิเคราะห์การเมืองไทยเดี๋ยวผมขอข้ามไปวิเคราะห์เรื่องคุณทักษิณก่อนนะนะครับ ไปวิเคราะห์เรื่องคุณทักษิณก่อน นะฮะประเด็นคุณทักษิณเนี่ยอาจารย์วันวิชิตบอกอย่างนี้ฮะ หลังจากเสร็จสิ้นวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นผลลบกับคุณทักษิณนะ
ค่ะ
จะเกิดปรากฏการณ์เห็บกระโดดฮะ
ค่ะ
รู้จักเห็บกระโดดไหม
เห็บที่เกาะหมาเนี่ยนะโอ้เออ
เออ เหมือนกับเวลามีอะไรปรสิตมาเกาะเราอะแล้วมัน
เออเออ
ร่างหลักไม่มีประโยชน์แล้วอะ
โอ้
มันจะกระโดดทิ้งอะ
ว้าย
นี่แบบนี้ฮะขาดร่มโพร่มไทร
อืม
บรรดาเห็บก็ไม่รู้จะไปอยู่กับใคร
โอ้เปรียบ
ก็ต้องหาที่ซ่อนตัวไว้ฟอกตัว
อาจารย์เปรียบซะ
เออเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะต้องโบยบินจากเพื่อไทยนะฮะ
เออเออ
อนาคตอาจจะไปหาเสียงในอีสานยังยากเลยคะแนนหาเสียงเนี่ยก็จะลดลงนะครับ ประเด็นชั้นสิบสี่อาจารย์วิชิตเชื่อว่าไม่รอดนะครับเพราะดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยแต้มโบทุกตรา
เออ
เรียกว่าถ้าเล่นไพ่เนี่ยคือไม่มีแต้มต่อเลย
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงอาจารย์วิชิตเรื่องประเด็นคุณทักษิณนะครับ
แน่นอนว่าล่มโพล่มไทรตัวเองไม่เหลือแล้วนะครับไม่เชื่อว่าคดีไม่น่าจะเป็นคุณกับคุณทักษิณหลังจากนี้ก็ถ้าถูกบังคับคดีให้กลับเข้าไปสู่เรือนจำเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไม่รู้ว่าความเข้มแข็งของพรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไร
แปลว่าอาจารย์มั่นใจว่ายังไงไม่รอดแต่มีบางคนบอกว่าน่าจะรอดอาจารย์
โอ้ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ผมเชื่อว่าไม่รอด
ครับอาจารย์บอกไม่รอดแน่นอน
ครับ บรรยากาศมันมาค่ะเนี่ยมัน คือพูดง่ายๆถ้าเล่นคืออะไร ถ้าเล่นป๊อกแปดป๊อกเก้าคือไม่ได้เคยได้ป๊อกอ่ะคือแต้มโบทุกตา
โอ้โห
นะครับ
บอร์ดก็มี
นะฮะหรือก็คือ ก็ได้เซียนสองเซียนแต่ว่าไม่ได้สามเซียน
โอ้
มันก็โบอยู่ดีอะแหละครับต่อให้มีอิทธิฤทธิ์แต่ว่าเครื่องมือหรือในกติกามันมันเล่นไม่ได้อะ
ครับ
คุณต้นกล้าก็เลยถามต่อถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้คุณผู้ชมก็ทราบดีว่ามันเปลี่ยนเร็วนะฮะมีการสลับข้างสลับขั้วมีการหนุนรัฐบาลเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ถือว่าแปลกนะหลังจากนี้จะเป็นยังไงคืออาจารย์วันวิชิตบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะหลังจากที่พรรคประชาชนไปหนุนคุณอนุทินพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยทำตัวสเปซสปะเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรอีก
บี เอ็ม สองหนึ่ง อ่ะที่เขมรมันยิงเรามั่ว
<laughs> เออเออเออ
เออเออสเปซสปะแบบเนี้ย
ไม่รู้ทิศรู้ทาง
เออแล้วเขาบิดพลิ้วเรื่องนู้นเรื่องนี้ถึง
โอ้
ขนาดยอมหั่นโปรแลกข้อเสนออ่ะ
อืม
เมื่อยุบสภาไม่ได้ให้คุณชัยเกษมเป็นยุบสภาเลยทันทีหลังจากได้เป็นนายกอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยถือว่าไปยึดโยงกับคุณทักษิณไงเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยอวยนายตามใจนายแบบนี้
ค่ะ
ไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะแสดงท่าทีได้จนตรอกขนาดนี้โหแต่ละคำนี่แรง
อื้อฮือ
สุดท้ายแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้จริงหรือเด็ดขาดนะฮะหลังจากนี้คะแนนความนิยมก็คงต้องลดลง
ค่ะ
แม้กระทั่งคุณต้นกล้าก็เลยถามไม่ใช่แค่เพื่อไทยนะพรรคประชาชนคะแนนจะลดลงหรือเปล่า อาจารย์ววิชิตบอกว่าคนที่เป็นแฟนคลับตัวจริงอาจจะผิดหวังแต่ก็ต้องยอมรับว่าการเมืองในบริบท จริงเนี่ยกับอุดมคติมันต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเมืองในอุดมคติมันต้องไม่น้ำเน่า พรรคประชาชนต้องทำใจและให้ เอฟ ซี เนี่ยเข้าใจสถานการณ์ด้วยอลองฟังประเด็นนี้นะฮะ
ผมคิดว่าไอ้ความขุ่นขุ่นมัวมัวหรือฝุ่นตลบเนี่ยมันน่าจะ จางลงแล้วนะครับเริ่มเห็นภาพที่ชัดขึ้น เพราะว่าแนวทางการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คงน่าจะมีความชัดเจน
ว่าการแก้เกมของเพื่อไทยรวมไปถึงคุณภูมิธรรมต้องทำยังไงต่อฮะอาจารย์เห็นถ้อยแถลงเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็เก็บไว้ในลิ้นชักอะครับผมผมคิดว่าณขณะนี้มันเดินการเดินทางมันไปไกลแล้ว นะครับแล้วก็คือพันธสัญญาที่ทั้งสองฝ่ายได้ประกาศเนี่ยจะมาจะมาเหมือนว่า ยอมหั่นโปรเงี้ยที่แต่ละข้างหั่นโปรตัวเองเพื่อได้รับข้อเสนอที่ดีกว่าเนี่ย นะครับนี่มันคือเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องของการเมืองมันไม่ใช่เรื่องมามาเป็นเรื่องของเด็กขายของแล้วก็ไม่น่าเชื่อบางคนมาเพียงพล้ำในวัย ที่คิดว่าควรจะเหลือพื้นที่ให้คนได้ยกมือกราบไหว้บ้าง
ก็เป็นมุมมองของนักวิชาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณทักษิณนะครับที่ อยู่ดีๆก็ไปต่างประเทศเนาะ
อืม
นะครับก็ลุ้นกันไปที่วันที่แปดจะกลับมาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
เรื่องของสภาขณะนี้เมื่อสักครู่ได้ดูภาพมุม